ทุกคนก็คงหวังว่ามันจะอัปเดตในวันที่สองใช่ไหม อยากได้ผลปีศาจว่ะ โอ้โอ้มีถาวรโคตรเยอะ เพราะว่าผมเติมที่ลาวาบัคบริการเติม Robux มากถึง rate ห้าอีกทั้งยังมี game pass ที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมี ไอ ดี ไก่ตันที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits อีกแล้วนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการโดนบิดนะ <laughs> ไม่ใช่มอไซค์นะไม่ใช่บิดมอไซค์นะครับแต่เป็นการโดนบิดเลื่อนอัปเดตนั่นเองครับก่อนเราจะไปรับชมในคลิปเนี่ยผมขออนุญาตสุ่มผลก่อนนะครับพอดีผมเลื่อนไปเจอแชทนะครับแล้วก็เจอสูตรของน้องคนหนึ่งน่าสนใจมากเลยครับ นี่ครับ Darkest โอ พี นะครับสูตรสุ่มผลนะครับหนึ่งวนรอบแมนชั่นสามรอบ สามรอบสามรอบเลยสองพิมพ์ว่าขอผลดีๆสามยืนหลังตัวสุ่มสี่สุ่มได้ผลเงาอือฮึโอเคครับเดี๋ยวผมขอวิ่งก่อนสามรอบ หนึ่ง สอง สามโอเคครบแล้วนะครับพิมพ์ว่าขอผลดีๆขอผลดีๆเออกี่เกียร์เลยขอผลดีๆยืนหลังตัวสุ่มแล้วสุ่มอ่ะยืนหลังตัวสุ่มแล้วสุ่มได้ผลเงาเหรอ เงาก็แย่ละ <laughs> ช่วงนี้ผมสุ่มผลปีศาจไม่เคยได้ผลเกินล้านเลยครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะอ่ะใส่ไม่ได้ครับผลทรายเต็มแล้วอ่ะอ่ะไม่ใส่แล้วอ่ะโยนทิ้งแล้ว เนี่ยครับก็ใครอยากจะให้ผมเอาสูตรมาใช้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือคลิปไหนก็ได้นะครับผมจะกามกลับมาไล่อ่านนั่นเอง เนี่ยครับโอเคครับเราพูดถึงอัปเดตกันดีกว่าเนี่ยครับถ้าเราพูดถึงอัปเดต สิบเจ็ด part สามเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปก่อนทุกคนก็คงหวังว่ามันจะอัปเดตในวันที่สองใช่ไหม อืมแต่ว่าทางทฤษฎีเนี่ยของประเทศไทยจะอยู่วันที่สามนี่ครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์หรือมีปัญหานิดหน่อยนะทำให้ต้อง เลื่อนการอัปเดตออกไปนะครับเซ็งไหมโคตรเซ็งพูดอย่างนี้แหละว่าเซ็งมากนะ <laughs> ตอนแรกผมกะไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะอย่างนั้นอย่างงู้นนะครับสุดท้ายเลย ไม่ได้ทำนะพังหมดเลยนะครับอือหือ ก็ใครที่แบบอยากเดานะครับว่าแบบว่า มันมีอะไรทุกคนก็เดินมาดูก่อนได้นะเออ แบบว่า เออคิดว่าจะได้เล่นไงแต่ยังว่าโดนหลอกนะครับก็เดินมาชมวิวกันก่อนยังไม่ได้เล่นนะสำหรับวันที่สองนะครับประเทศไทยวันที่สามยังไม่ได้เล่นนะครับถามว่าทำไมเหรอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดี๋ยวเราตัดไป Discord ของทางเกมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go เรามากันที่ Discord ของทางเกมแล้ว เนี่ยครับ Blox Fruits update เจ็ดจุดสามนะครับก็คือ เหมือนกับว่ามันยังไม่เสร็จนะครับคอนเทนต์ยังไม่เสร็จนะครับอืม ก็เขาขอเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับเรารู้สึกเราขอโทษจริงๆนะครับเออเขาก็ขอโทษนะ เออนะเขาขอโทษนะครับแต่ว่าเขาก็ทำพยายามทำ อ่าอัปเดตนะครับให้มันน่าสนใจแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็เวลานะครับที่เกมจะอัปเดตคือวันที่เก้ากันยา บวกไปอีกเจ็ดวันโอ้โหแทบวูบ เจ็ดวันเลยเหรอวะ เนี่ย for more information ก็ให้กดไปดูที่ช่องนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดไปดูเลยพิมพ์มายาวมากเลยนะครับ เพื่อเป็นการ อ่า แบบยังไงอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะแปลผิดแปลถูกนะครับมันเป็นคอนเทนต์ที่ยังทำไม่เสร็จนะครับหรือว่าตกค้างจริงๆเอาจริงๆผมแปลให้ทุกคนฟังได้นะแต่ว่าผมไม่สามารถแปลอังกฤษเป็นไทยได้แปลได้แค่ตัวเองเข้าใจครับมาสวัสดีเพื่อความโปร่งใสอย่างสมบูรณ์กับชุมชนเราต้องการแบ่งปันสถานะของการอัปเดตแต่ละชิ้นที่ยังไม่เสร็จฉันจะอัปเดตรายการนี้ทุกครั้งที่เราดำเนินการเสร็จสิ้นใน เจ็ดจุดสาม ซึ่งจะนำไปสู่วันที่เผยแพร่ก็คือวันที่เก้าแล้วที่ผมได้อ่านไปได้ดีนะครับแล้วก็อันที่ยังไม่เสร็จนะครับก็คือจะเป็น จบเอฟเฟกต์การระเบิดของแป้งนะครับเดี๋ยวขอดูภาษาอังกฤษสิ อ๋อถ้าเสร็จผลตื่นของ skill C นะครับการระเบิดเนี่ยเอฟเฟกต์ยังไม่เสร็จนะครับ สร้างความสามารถในการปลุกพลังเผ่าและหลากหลายสำหรับแต่ละเผ่าพันธุ์ ก็คือเขาจะอ่าไอเผ่าเผ่าตื่นน่ะจะทำเอฟเฟกต์ก็คือจะทำให้มันแบบว่ามีอะไรให้ทำมากขึ้นอ่าเพิ่มโมเดลผลสามสิบสี่แบบบวกสร้างแอนิเมชันใหม่นะก็คือผลปีศาจเนี่ยมันยังทำไม่เสร็จนะครับอาจจะแบบ คือจริงๆอ่ะอาจจะเตรียมอัปเดตแล้วแต่ว่าอาจจะแบบบางไฟอาจจะเสียเลยต้องมานั่งทำใหม่นะเอออันนี้ผมก็ยังพอเข้าใจนะครับสร้างโดดจู่จอมจู่จอมจู่โจมบวกบอสโดโมเดลเกาะเสร็จแล้วน่าจะเป็นเกาะใหม่นะครับอ่านี่เป็นอ่าโดเลดกับโดบอสนะครับก็คือจะเป็นอ่าโมจิเลสใหม่แล้วก็เป็นโมจิบอสนะครับเอาไว้ทำอ่าผลโมจิตื่นนะครับโมเดล island นี่คือเสร็จแล้วนะครับเกาะเสร็จเรียบร้อยแล้วกำหนดตัวคุ้มครองสินค้ากับอาวุธแต่ละชิ้นสำหรับกลไกระดับใหม่นะครับอันนี้น่าจะเป็น อ่า ฟีเจอร์ใหม่นะครับอันนี้เสร็จสิ้นการสร้างวิธีการปลดล็อกการปลุกการแข่งขัน อืม อันนี้คือเผ่าตื่นนะครับเผ่าตื่น นะอาจจะยังไม่เสร็จนั่นเองเนี่ยสร้าง เอ็น พี ซี ใหม่มากมายที่ผู้เล่นจะได้ตอบโต้ด้วย คือไงคือเราสามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เหรออืมอันนี้ผมไม่รู้กันนะครับการทดสอบข้อบกพร่องอย่างหนักมีเนื้อหาใหม่ห้าเดือนที่การทดสอบเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงขณะนี้มีข้อบกพร่องมากมายอ่ะนะก็คือผ่านมาแล้วห้าเดือนเนี่ยเกมมันก็ยังบั๊กอยู่นะเขาน่าจะพยายามแบบ แก้บั๊กไปเรื่อยนะนี่เขาเขียนเลย heavy bug testing นะครับก็คือมันยังมีบั๊กอยู่แหละนะครับนี่เป็นงานมากแต่ทีมงาน Blox Fruits Dev มีขนาดใหญ่ขึ้นและเราจะดำเนินการทั้งหมดให้เสร็จ วางจำหน่ายในวันที่เก้าอือฮึหมายเหตุสมาชิกใหม่ของทีมเป็นคนถ่ายวิดีโอตัวอย่างซึ่งถ่ายทำแก้ไขและอัปโหลดเนื้อหาที่เสร็จแล้วเราทันทีเพื่อลงในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบเนื้อหาที่เราโหลดไม่ได้ใช้เวลาของเราในการสร้างเนื้อหาเกม นะก็คือเขาจะบอกว่าไอคลิปที่ลงไปเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหานะ เออเนี่ยครับโอเคประมาณนี้นะครับเราตัด Discord อีกรอบดีกว่า อ่ะเราตัดไปที่ Discord ครับ อันนี้มีรูปนะครับอืมอ่ะ delay update นะครับ ก็คือมันมี delay update นั่นเองนะครับ King Red Head นะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวขอลองดูห้องอื่นสิ อันนี้เป็น Phoenix วี หนึ่ง นะครับ ก็คือที่ได้ดูกันไปเมื่อวานนั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะดูแล้วเนาะคลิปนี้กี่นาทีแล้ว คลิปนี้ประมาณยังไม่ถึงสิบนาทีนะครับเอาเดี๋ยวเราลองดูกันหน่อย
What is good, everyone?
โอ้
Update seventeen point three finally drops this week on September second, which is this Friday.
หู แตกหูแตก อ่ะ เราลองดู กันหน่อยแล้วกัน
So stay tuned for that. The devs have been going crazy.
ข้ามเลย ข้ามเลย ผลฟินิกซ์ล่ะ ขออนุญาตปิดเสียงนะ อ่ะเปิดไว้หน่อยแล้วกัน อีก skill หนึ่งอ่ะโอเคประมาณนี้นะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe ช่วยผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้